สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสายพระเครื่อง พี่ๆชาวพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ เจริญลาภพระเครื่องมาพบกับพี่ๆ EP นี้เป็น EP ที่ 10 ค่ะ สำหรับพี่ๆที่ผ่านมาชมแวะมาชมคลิปของน้อง น้องก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อที่พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้อง และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะพี่นะ สำหรับ EP นี้ค่ะ น้องก็มีพระสมเด็จสวยๆ เนื้อเก่าๆ เนื้อแก่งๆ มาแบ่งมาปันให้คุณพี่ ให้เลือกตามความชอบตามความถูกใจเลยนะพี่นะ พี่ๆชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนสามารถปิดกับน้องตาม EP ตามหมายเลขไปได้เลยนะพี่นะ ช่องทางการติดต่อค่ะ 0951641015 ID Line 0951641015 เบอร์โทรกับ ID Line ของน้องเป็นหมายเลขเดียวกันค่ะ น้องส่งฟรีค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางน้องไม่บวกเพิ่มนะพี่นะ เรามาเริ่มรายการที่ 1 ค่ะ หมายเลข 1 ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์วัดเกตชัยโยค่ะ ฐาน 9 ชั้นค่ะพี่ๆ มีลงรักมีปิดทองเก่าแต่เดิมค่ะ องค์นี้เนื้อหาเก่าเนื้อหาแก่งค่ะ พิมพ์ฐาน 9 ชั้นหาได้ยากนะพี่ๆ สมเด็จพิมพ์วัดเกตชัยโยฐาน 9 ชั้นค่ะ องค์นี้น้องขอ 400 บาทค่ะพี่ๆ องค์นี้น้องขอ 400 บาทค่ะ ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะ ปลายทางน้องไม่บวกเพิ่มนะพี่ๆ องค์นี้สวยมากพี่ๆ พี่ๆถูกใจชอบใจ แอดไลน์มาปิดกับน้องได้เลยค่ะ โทรเบอร์มาก็ได้นะพี่ๆ ต่อไปหมายเลข 2 ค่ะ องค์นี้เนื้อหาของพระมีความมันเงาค่ะ มีคราบเก่า คราบความเก่า ตามอายุของพระนะพี่ๆ มีรอยปริแตก มีรอยคราบความเก่านะพี่ๆนะ มีรอยยุบของมวลสารตามธรรมชาติของพระเก่าค่ะ จะมีมวลสารให้เห็นนะคะ องค์นี้พระเกศทะลุซุ้มค่ะ องค์พระสวยงามค่ะ สมบูรณ์ชัดเจนนะพี่ๆ องค์นี้หมายเลข2ค่ะ 200 บาทค่ะ ต่อไปหมายเลข3ค่ะ องค์นี้เก่าแห้งค่ะ มีคราบทอง มีคราบลักค่ะ จะมีคราบความเก่านะคะ เนื่องจากเก็บไว้เป็นเวลาที่เนิ่นนานนะพี่ๆ องค์นี้เนื้อหาเก่าจัดมากเลยค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจค่ะพี่ๆ องค์นี้หมายเลข4ค่ะ มีร่องชาติปิดทองค่ะ องค์พระสมบูรณ์ชัดเจนล่ำสันค่ะ บริเวณซุ้มมีรอยปริรอยแตกตามกาลเวลาตามธรรมชาติของพระเก่าค่ะ องค์นี้200 บาทค่ะ ต่อไปหมายเลข5ค่ะ เนื้อในของพระมีสีขาวนะพี่ๆ เนื้อในขององค์พระมีสีขาว ที่เห็นเป็นคราบสีน้ำตาลเนื่องจากความเก่านะพี่ๆ มีฝังพลอยปลุกเสกค่ะ มีเม็ดมวลสารเม็ดเขียวเม็ดแดงค่ะ มีคราบความเก่าตามกาลเวลาที่เนิ่นนานค่ะ เนื้อเก่าๆ เนื้อแห้งๆ เนื้อแกร่งๆค่ะ ต่อไปหมายเลข6ค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะพี่ๆ มีคราบไข่ขาวขึ้นค่ะ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ มีมวลสารให้เห็นทั่วทั้งองค์ค่ะ มวลสารแน่นๆ พุทธคุณแน่นๆค่ะ องค์นี้เป็นพิมพ์สองด้านนะพี่ๆ เป็นพิมพ์ที่แปลกมากค่ะ พี่ๆชอบแบบถ้าพี่ๆชอบก็ปิดกันไปได้เลยนะพี่ๆนะ เป็นพิมพ์ที่แปลกมากค่ะ มีมวลสารอัดแน่นทั้งสองด้านเลยนะพี่ๆ องค์พระสมบูรณ์ชัดเจนค่ะ น้องแบ่งปันในราคาเบาสบายค่ะ องค์ละ200 บาทค่ะ องค์นี้หมายเลข6ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมมากค่ะ ต่อไปหมายเลข7ค่ะ เนื้อหาของพระคล้ายสีงาช้างนะพี่ๆ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ ใบหน้ากลมนูนสวยงามค่ะ องค์พระชัดเจนล่ำสันค่ะ สมบูรณ์ค่ะ มีรอยแตกรานทั่วองค์พระค่ะ มีรอยยุบมีรอยย่นค่ะ รอยยุบรอยย่นเกิดจากมวลสารนะพี่ๆ ที่เก็บไว้เป็นเวลาที่เนิ่นนานค่ะ ตามกาลเวลาตามธรรมชาติของพระเก่าค่ะ องค์นี้200 บาทค่ะ ต่อไปหมายเลข8ค่ะ องค์นี้องค์พระชัดเจนค่ะ ในเนื้อในของพระมีความมันเงาฉ่ำนะพี่ๆ มีคราบความเก่า บริเวณซุ้มมีรอยปริรอยแตกค่ะ เนื้อเก่าๆ เนื้อแก่งๆค่ะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ สวยงามมากพี่ๆ ดูตามความชอบ ดูตามความถูกใจนะคะ พิจารณาให้ชอบนะพี่ๆ องค์นี้ 200 บาทค่ะ ต่อไปหมายเลข 9 ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ค่ะ เนื้อผงใบลานค่ะ จะเห็นเม็ดมวลสารขึ้นทั่วทั้งองค์เลยนะพี่ๆ หูเป็นบายสีสวยงามค่ะ ร่องแขนมีความลึกค่ะ ซุ้มครอบแก้วทั้งสองด้านสมบูรณ์ค่ะ มวลสารเม็ดเขียวเม็ดแดงค่ะ มวลสารเยอะๆ พุทธคุณอัดแน่นค่ะ นั่งบนบัลลังก์กีบบัว 5 กีบนะพี่ๆ เสริมอำนาจบารมีค่ะ องค์นี้หมายเลข 9 200 บาทค่ะ ต่อไปหมายเลข 10 ค่ะ องค์นี้เนื้อหาของพระมีความขาวมีความนวลค่ะ องค์พระสวยงามค่ะ ร่องแขนของพระมีความลึกนะพี่ๆ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ สวยงามสมบูรณ์ค่ะ พิมพ์ทรงสวยงามสมบูรณ์ค่ะพี่ๆ ด้านหลังเป็นสังขยาค่ะ เนื้อหาสวยงามพิมพ์ทรงชัดเจนค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจค่ะ องค์นี้หมายเลข 10 ค่ะ 200 บาทค่ะ เป็นองค์สุดท้ายสำหรับ EP นี้ค่ะ ค่ะสำหรับ EP นี้น้องฝากพี่ๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง ให้กับช่องเจริญลาภพระเครื่องด้วยนะพี่ๆนะ น้องส่งจริงส่งตรงปกทุกรายการค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะพี่นะ น้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่มาปิดพระกับน้อง น้องขอขอบคุณและขอให้พี่ๆติดตามน้องไปอย่างนี้ทุก EP นะพี่นะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ